สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เทคนิคการทำอกไก่ให้นุ่มนะคะ เวลาที่เรานำไปประกอบอาหารแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยชอบทานอกไก่ เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีวิธีนะคะทำออกมาแล้วรับรองว่านำไปประกอบอาหารแล้วอกไก่นั้นจะนุ่มน่าทานมากๆ ที่สำคัญอกไก่เนี่ยไขมันน้อยด้วยนะคะทานแล้วก็ไม่อ้วนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดอกไก่กันก่อนนะคะ วันนี้อกไก่ที่เราซื้อมาเนี่ยประมาณ 300 กรัมนะคะ ก็จะใช้เกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้นะคะก็ให้เราถูๆให้ทั่วเลยนะคะ เพราะว่าอกไก่แล้วเนี่ยปกติมันจะมีความลื่นนะคะ ตรงเนื้อตรงนี้เวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยเราก็ต้องถูๆออกพวกเมือกพวกอะไรลื่นๆเขาก็จะได้หลุดออกไปนะคะ ถูให้ทั่วเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเค็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำออกอยู่แล้วค่ะ นะคะ พอดูว่าถูทั่วแล้วนะคะ ก็ให้เราล้างทำความสะอาดด้วยน้ำได้เลยค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าความลื่นของไก่เนี่ยจะหายไปแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะลื่นมากเลย แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเรานำไปประกอบอาหารเลย โดยที่เราแบบไม่ต้องการที่จะให้อกไก่เขานุ่มหรืออะไรเนี่ย ถ้าล้างทำความสะอาดด้วยวิธีนี้นะคะ อกไก่ก็จะสะอาดมากค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดอกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ในขั้นตอนที่จะทำให้อกไก่นุ่มแล้วค่ะ เราก็จะใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ เพราะว่าอันนี้อกไก่แค่ 300 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ต่อด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวโพดประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็จะใช้เป็นแป้งมันก็ได้นะคะ เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะ กะแค่ว่าให้พอท่วมๆไก่นะคะ เสร็จแล้วให้เราขยำคลุกเคล้านวดๆเขานิดนึงนะคะ ให้แป้งข้าวโพดละลายได้เลยค่ะ คือตัวน้ำส้มสายชูแล้วก็เบกกิ้งโซดาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้อกไก่เขามีความนุ่มนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดก็จะเป็นตัวที่ช่วยอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ทีนี้ก็จะหมดปัญหากับการที่เวลาเราทานไก่แล้วเรารู้สึกว่ามันแข็งกระด้างไม่ชอบ แต่บางคนก็คืออยากทานอกไก่เพราะว่ามันเขาน้อยนะคะ อยู่ในช่วงลดความอ้วนหรือว่าทานเป็นคลีนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้สาวๆหรือว่าคนที่ชอบทานอกไก่แบบนุ่มๆเนี่ยหมดปัญหาได้เลยค่ะ เนี่ยพอดูว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เราแช่ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นไก่ที่เรา แช่ไว้นะคะ 1 ชั่วโมงผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ประกอบอาหารวันนี้หรือว่าอยากจะแบบทำไว้ทีละเยอะๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ให้เราหากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดนะคะ เป็นกล่องอะไรก็ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไก่ลงใส่กล่องได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเทน้ำที่เราแช่ไว้เนี่ยลงไปด้วยนะคะ จัดให้ดีพยายามให้ไก่เขาจมน้ำให้มิดๆนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าช่องฟรีซได้เลยค่ะ แบบนี้เนี่ยจะเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ พอเวลาที่เราอยากจะนำออกมาประกอบอาหาร เราก็มาวางให้เขาละลายนิดนึงก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็ประกอบอาหารได้เลย แต่ว่าถ้าในกรณีอย่างวันนี้เราต้องการทำอาหารเลยนะคะ ก็ง่ายๆเลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถูพวกตัวแป้งให้ออกให้หมดนะคะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ อย่างวันนี้เราจะทำไก่กระเทียม เราก็นำมาหั่นได้เลยเนี่ย แค่หั่นลงไปก็รู้เลยนะคะว่าไก่มีความนุ่มมากๆเลย นำไปทำอะไรก็อร่อยค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้อกไก่นุ่มๆที่นำไปประกอบอาหารอะไรก็อร่อยนะคะ ลองทำกันดูได้เลยค่ะ